สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม Tree of Savior Neverland นั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาปูพื้นฐานเกี่ยวกับ skill ของอาชีพ Oracle นั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดเรียกง่ายๆ ก็คืออาชีพพระนั่นแหละนะครับผมว่าในเกมนี้นะครับมันมีบทบาทสำคัญยังไงบ้าง รวมถึง skill เนี่ยมีทางให้เราเล่นได้แบบไหนบ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูคำอธิบาย skill ต่างๆ พร้อมทั้งใช้งานให้ดูด้วยนะครับ ในเกมนี้นะครับอาชีพ Oracle นะครับเขาจะแบ่งออกเป็น 3 สายด้วยกันนะครับ สายแรกเนี่ยก็จะเป็นสายที่เน้นการโจมตีนะครับ เอาไว้เล่นคนเดียวได้ลงดันได้ดูแลตัวเองได้นะครับ สายที่2เนี่ยก็จะเป็นสาย support ครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับปาร์ตี้มากๆ แล้วก็สายที่3เนี่ยจะเป็นสายไฮบริดนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเล่นทั้งมี skill support ด้วย แล้วก็มี skill โจมตีด้วยนั่นเองครับ ก่อนอื่นขอปูพื้นฐานเกี่ยวกับระบบ skill tree ของเกมนี้กันก่อนเลยนะครับ คือเกมนี้ครับมันจะมี skill หลักเนี่ยอยู่ 5 skill นะครับ และแต่ละ skill เนี่ยมันก็จะมี skill สาขาแยกออกไปให้เราเลือกอัพตามสายนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น skill ทางด้านซ้ายนะครับเป็น skill damage เดี่ยวของอาชีพ Oracle นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ฮะ มันก็จะเป็นการยิงเวทออกไปแบบนี้นะฮะประมาณนี้นะนี่คือ skill หลักนะครับ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่ไปอัพ skill สาขาทางด้านซ้ายหรือขวาก็ตามตามที่สายเราต้องการเล่นนะครับ ตัว skill เนี่ยนะครับมันจะถูกเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่น ผมจะอัพ skill สีเขียวตรงนี้นะครับเดี๋ยวอัพให้ดูเลยนะครับปุ๊บอัพขึ้นมาปุ๊บนะฮะพอเราออกไปดูข้างนอกครับ skill เดิมที่เป็น skill damage ของเราเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนแทนที่ด้วย skill สาขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนจากการโจมตีเนี่ยกลายเป็นการ heal หรือการ support นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเข้าใจด้วยนะครับผมว่าเวลาเราเลือกอัพอะไรไปเนี่ย skill มันก็จะเปลี่ยนไปตามสาขาที่เราเลือกนั่นเองครับโอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ skill passive หลักก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็น skill พื้นฐานของอาชีพ Oracle เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทุกครั้งที่เรามีการใช้ point skill อัพ skill ต่างๆไปนะครับ เราจะได้แต้มจิตใจเนี่ย1แต้มนะครับผม แต้มจิตใจคืออะไรนะครับ แต้มจิตใจเนี่ยมันคือค่า stat หลักของอาชีพ Oracle เลยนะครับ ซึ่งเจ้าแต้มจิตใจเนี่ยครับผมมันก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ MATK นะครับ แล้วก็ค่ากัน Critical นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรายิ่งอัพ skill เยอะ เราก็จะยิ่งมีค่านี้เยอะนั่นเองครับ นอกจากจะเพิ่มเรื่องของแต้มจิตใจแล้วนะครับ passive ตัวนี้นะครับยังมีการเพิ่มเรื่องของค่า heal มาด้วยนะครับ 3,600 แต้มครับ มาเริ่มจากสกิลทางด้านซ้ายก่อนนะครับสกิลนี้นะครับก็จะเป็นสกิลแรกๆเลยนะครับอัพได้ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับเมื่ออัพแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็คือจะสามารถสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้ภายใน 1.5 วินาทีนะครับก็จะมีการสร้างความเสียหายเวท 400% นะครับบวกกับ 260 นั่นเองเดี๋ยวผมจะใช้เพื่อนๆดูกันนะครับผมว่าสกิลนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะเมื่อเรากดใช้ใส่มอนนะฮะนี่ครับมันก็จะไล่แล้วก็ทำ damage ไปนะฮะ 1.5 วินาทีนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ยืนไล่เฉยๆนะครับเราสามารถที่จะ เดินไปด้วยได้นะนี่ฮะเห็นไหมเดินไปด้วยได้แต่อาจจะเดินช้าลงนิดนึงนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสกิลช่วงแรกๆที่เราจะต้องใช้ในการลงดันนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลทางด้านซ้ายของสกิลเมื่อสักครู่เลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเราอัพด้านซ้ายที่เป็นสีเขียวเนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนจากสกิลโจมตีกลายเป็นสกิล support ทันทีเลยนะครับซึ่งสกิลนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือก heal นะครับเพื่อนร่วมทีม 1 คนได้นะครับภายใน 2.5 วิเนี่ยก็จะมีการฟื้นฟูเลือดจาก MATK เนี่ย 825% นะครับผมบวกกับ 1,491 นั่นเองนะครับอันนี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยคือความสามารถของสกิลเลเวล1นะครับแต่ตรงนี้มันสามารถอัพได้สูงสุดถึงเลเวล16 เลยนะครับและตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเป้าหมายให้เราเลือกนะครับมันจะเลือกคนที่เลือดต่ำสุดให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันสกิลกันหน่อยนะครับคือสกิลนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ heal ตัวเองได้ด้วยแบบนี้ครับ อันนี้เลือดผมไม่ลดนะมันเลยอาจจะไม่เห็นตัวเลขที่มันเด้งขึ้นมานะครับแต่ว่าสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลหลักๆในการ support เพื่อนครับ แต่ถ้าเราเลือกอัพมาทางด้านขวานะครับสกิลนี้ก็ยังคงจะเป็นสกิล damage เหมือนเดิมนะครับที่จะสร้าง damage ภายใน 1.5 วิเป็น 400% นะครับของ MATK นะครับบวกกับ 723 นะครับที่เลเวล1นะฮะแต่ว่าหลังจากที่สิ้นสุดการร่ายนะครับมันจะมีการทิ้งวงไว้ที่พื้นต่อเนื่องไปอีก 6 วินาทีนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะสามารถสร้าง damage เป็น AOE ได้สูงสุดเนี่ยถึง 4 ตัวเลยนะครับแล้วก็มี damage อยู่ที่ 200% นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาใช้ให้เพื่อนๆดูกันนิดนึงแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับนี่สกิลเดิมแต่ แอนิเมชันเยอะกว่าเดิมจะยิงเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันจะวางพื้นไว้แบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องแบบนี้ แล้วก็ตายไปเลยนะครับอันนี้ก็จะดีมากถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอมอนเป็นกลุ่มๆมันก็จะช่วยให้เราเคลียร์มอนได้เร็วนะนี่ฮะมีการวางพื้นแบบนี้แล้วก็ทำ damage ระเบิดไปนะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นสกิลตรงกลางนะครับสกิลนี้นะครับก็เป็นสกิล damage เหมือนกันนะครับผมสกิลนี้เนี่ยก็จะมีการสร้าง damage ต่อเป้าหมายนะครับด้วยการใช้ MATK 250% นะครับบวกกับ 100 ที่เลเวล1นั่นเองนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเขาบอกว่าหลังจากที่เราใช้สกิลนี้เสร็จปั๊บนะครับเราจะได้ buff ที่ชื่อว่าดูดซับ HP นั่นเองนะครับดูดซับ HP คืออะไรนะครับก็คือหลังจากใช้สกิลนี้เสร็จสกิลถัดไปเนี่ยครับก็จะมีการดูดเลือดคืนมาให้เรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ combo กับสกิลที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ให้ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนี่ฮะสมมุติว่านี่เป้าหมายเราใช่ไหมฮะเราใช้สกิลนี้ก่อนปึ๊บ เสร็จแล้วพอเราใช้สกิลถัดไปนะครับ จะมีการดูดเลือดเห็นไหมครับ198 198 เด้งมารัวๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมี damage ด้วยแล้วก็ heal ตัวเองได้ด้วยนั่นเองครับ และถ้าเราอัพสกิลนี้มาทางด้านซ้ายนะครับมันก็จะกลายเป็นสกิล support นั่นเองนะครับซึ่งสกิลนี้ดีมากๆเพราะว่ามันจะเป็นการ heal เดียวโดยที่ไม่ต้องร่ายเลยนะครับใช้ 350% ของ MATK บวกกับ 2,645 ที่เลเวล 1 นั่นเองนะครับและยังมีการบวกค่า Critical ให้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันสกิลกันนะครับเวลาที่ใช้สกิลนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะคือมันไม่จำเป็นจะต้องร่ายเลยนะครับคือยกคาถาปุ๊บก็ได้เลยนะครับแบบนี้ และถ้าเกิดว่าเราอัพสกิลนี้มาทางด้านขวานะครับมันก็จะเป็นการอัปเกรดของสาย damage เพิ่มขึ้นมานะครับคือความสามารถเหมือนเดิมเลยครับทุกคนนะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเนี่ย 250% บวก 1889 นะครับผมแล้วก็หลังจากที่ใช้สกิลนี้นะครับเราจะได้รับ buff ดูดซับ HP มานะครับก็คือการโจมตีด้วยสกิลครั้งต่อไปเนี่ยจะมีการรีเลือดกลับมาให้เรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะแรงกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาเล่นเป็นสาย damage เต็มตัวนะครับคุณก็มาอัพทางด้านขวาตรงนี้ได้เลยครับ และสกิลด้านขวานี้นะครับเป็นสกิลเถาวัลย์นั่นเองครับซึ่งสกิลนี้นะครับก็จะมีการร่าย 2 วินาทีนะครับและระหว่าง 2 วินาทีเนี่ยนะครับก็จะมีการทำ damage นะครับเป็น AOE สูงสุด 5 เป้าหมายนั่นเองนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายจาก MATK 380% บวก 230 นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของเลเวล 1 เท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอหา monster ก่อนนี่ใช่ไหมฮะพอเรากดใช้ปุ๊บนะครับนี่ฮะมันก็จะไล่นะแล้วก็ทำ damage เรื่อยๆเป็นเถาวัลย์แบบนี้ และถ้าเราอัพเจ้าสกิลเถาวัลย์มาทางด้านซ้ายนะครับผมก็จะเป็นการ heal หมู่นั่นเองนะครับผมภายใน 2.5 วิก็จะมีการ heal หมู่นะครับให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้สูงสุด 5 คนนะครับ 440% ของ MATK บวกกับ 6935 นั่นเอง ก็ใครที่มาทาง support จ๋าเนี่ยเราก็จะต้องอัพตัวนี้นะครับเพื่อนี่ฮะมันจะ heal เรื่อยๆนะครับแล้วเราก็เดิน heal แบบนี้ภายใน 2.5 วินั่นเองครับและถ้าเราอัพสกิลเถาวัลย์มาทางด้านขวานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะยังคงเป็นสกิล AOE หมู่นะครับที่จะมีการร่ายสกิลภายใน 2 วินะครับก็จะทำ damage ต่อเป้าหมาย 5 ตัวนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเวท 380% ของ MATK นะครับบวกกับ 5,989 นั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับผมเมื่อเริ่มร่ายสกิลแล้วเนี่ยก็จะมีการ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับตัวละครของเราด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าทั้ง damage AOE แล้วก็เป็นการ buff ให้กับตัวเราด้วยนั่นเองนะครับอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับปุ๊บนี่ฮะคือแอนิเมชันสกิลยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าตอนร่ายปกติเราจะเดินช้าแต่อันเนี้ยเราก็จะได้ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่มาครับต่อมาสกิลที่ 4 นะครับ ตัว base เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นสกิลของทางด้านสาย support นั่นเองนะครับ สกิลนี้เนี่ยก็จะมีการ heal เพื่อนร่วมทีมที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุด 3 คนนะครับ แล้วก็จะ heal จาก MATK ของเราเนี่ย 150% บวกกับ 10 นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าแอนิเมชันสกิลนี้เนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม พอเรากดใช้นะครับนี่ฮะมันก็จะเป็นการยกคทาขึ้นแล้วก็มีออร่ากระจายออกไปนะครับเป็นการฮิวหมู่เป็นกลุ่มเล็กๆนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่าเราอัพมาทางด้านซ้ายนะครับมันก็ยังคงเป็นสาย support เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมตรงที่ว่า ตัวคอนเซปต์เนี่ยเหมือนเดิมนะครับคือ heal 3คนแต่ว่าจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม heal ฉุกเฉินเข้ามาด้วยนะครับก็จะ heal คนที่เลือดต่ำกว่า 25% แล้วก็จะ heal แรงขึ้น 30% ด้วยนั่นเองนะครับก็จะเป็นการ heal แบบขั้นสุดยอดขึ้นไปอีกนะฮะ และถ้าเกิดว่าเราอัพสกิล heal กลุ่มเนี่ยมาทางด้านขวาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากการ heal เป็นการทำ damage เลยนะครับตัวนี้เลเวล1เนี่ยก็จะมีการสร้างความเสียหายจาก MATK 320% บวกกับ 3,067 นั่นเองนะครับแต่ที่เด็ดของสกิลนี้อยู่ที่ว่ามันมีการตรึงขาศัตรูอีก 3 วินั่นเองนะครับการตรึงขาเนี่ยก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าจะยังคงใช้สกิลอะไรได้ปกตินะครับแค่เดินไม่ได้ 3 วิครับเดี๋ยวให้ดูนะครับปุ๊บ เราล็อกยิงปุ๊บ ล็อกศัตรูแล้วเห็นไหมครับมันยังตีเราได้นะแต่มันเดินตามเราไม่ได้แบบนี้ครับ สกิลสุดท้ายนะครับสกิลนี้จะเริ่มได้ตั้งแต่เลเวล30 นั่นเองนะครับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นทางของสาย support นะครับก็คือพอเราร่ายสกิลนี้เนี่ยมันจะมีการสร้างโล่ขึ้นมานะครับผมเป็นเวลา 12 วินาทีนะครับซึ่งโล่ตัวนี้นะครับก็จะสามารถดูดซับ damage ได้นะครับ 700% ของ MATK บวก 10 นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับว่าสกิลนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็คือพอเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการเสกโล่แบบนี้เห็นไหมฮะและตรงหลอดเลือดนะครับมันก็จะมีหลอดขาวๆขึ้นมานี่คือหลอดโล่ของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราทำ MATK ได้เยอะโล่เราก็จะยิ่งหนานั่นเองครับ และถ้าเราเลือกอัพมาทางด้านซ้ายนะครับโล่เราเนี่ยก็จะยิ่งหนาขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามีการดูดซับ damage เนี่ยได้จาก MATK ที่เลเวล1เนี่ยได้ 1,000% เลยนะครับแล้วก็บวกกับอีก 25,694 นั่นเองนะก็คือง่ายๆเลยถ้าใครอยากจะยืนถึกๆนานๆนะครับอัพด้านซ้ายได้เลยครับ แต่ถ้าเราเลือกอัพตัวโล่มาทางด้านขวานะครับผมตรงนี้นะครับก็บอกเลยว่ามันก็จะเป็นการสร้างโล่เหมือนเดิมนั่นแหละโล่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนาเท่ากับการอัพด้านซ้ายหรอกครับแต่ว่ามันจะมีการระเบิดโล่ออกมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะว่าการระเบิดโล่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่อัพมาให้ดูแล้วนะครับพอเราใช้นะครับผมนี่ฮะ มันก็จะไล่โล่แบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโล่ระเบิดนะครับก็จะมีความเสียหายออกมานั่นเองนะครับรอประมาณ12วินะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือสกิลของอาชีพ Oracle ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราสามารถที่จะบิวได้หลากหลายมากๆ บางคนอาจจะไป sup ล้วนทั้งหมด เน้น heal เน้นถึก เน้นอะไรไปเลย หรือบางคนอาจจะไฮบริดก็ได้ อาจจะแบบว่าโอเคลงดันฉันก็ต้องการ heal ด้วย ฉันต้องการ damage ด้วย หรือบางคนอาจจะใช้ damage จ๋าเล่นคนเดียวไปอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ และตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ setting ได้นะครับผมว่า จะให้ skill ไหนเนี่ยอยู่ตรงปุ่มไหนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เลือกเอาตามความถนัดของเราได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเสริมให้นิดนึงนะครับ เวลาที่เรา auto นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากจะใช้ skill ไหน เราก็สามารถที่จะมาติ๊กออกในหน้าตั้งค่าได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากได้ดู skill ทั้งหมดของอาชีพ Oracle หรือว่าพระไปแล้วนะครับ เพื่อนๆถูกใจกันหรือเปล่าครับผม แต่ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปของเกม Tree of Savior Neverland นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Tree of Savior Neverland ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปหรือว่าใน stream ครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ